สวัสดีค่ะ มื้อเช้าของครูก้อยนะคะ วันนี้เป็นมูสลี่ธัญพืชอะโวคาโดนะคะ ก็มีอะไรบ้าง นี่นมอัลมอนด์ unsweetened 1กล่องนะคะ แล้วก็เมล็ดฟักทองออร์แกนิกตัวนี้ค่ะ อบพร้อมทานเนี่ยนะคะ ไม่ใส่เกลือนะคะ ลดโซเดียมกันแล้วก็อบด้วยอุณหภูมิที่พอดีเพื่อให้กรดไขมันดีครูก็ให้ทาน 1กำมือนะคะ เพิ่ม zinc แล้วก็วิตามิน E จากธรรมชาตินะคะ เป็นตัวช่วยทำให้ไข่สุกนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็งาดำออร์แกนิกคั่วเตาถ่าน Pure Black นะคะคั่วสดใหม่ทุกรอบมีอย.นะคะสะอาดปลอดภัย งาดำแท้ๆจะต้องไม่ดำสนิทนะคะ มีสีเทาๆด้วย เพราะว่าคัดเมล็ดไม่ใช้เมล็ดแตกเลยนะคะ มันจะต้องมีจมูกงาค่ะขาวๆวันนี้คือจมูกงาเมื่อกี้ครูก้อยใส่ไปแล้วนะคะ1ช้อนก็จะใส่เข้าไปอีก1ช้อนเป็น2ช้อนอย่างนี้นะคะ ต่อไปธัญพืชอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ นะคะทานก็คือ Good Grain นี่ค่ะ Good Grain คือธัญพืช3ชนิดนะคะ ได้แก่อัลมอนด์ flaxseed และก็ลูกเดือยนะคะ อบสดใหม่ทุกรอบมีอย.นะคะ ตัวนี้ค่ะอัลมอนด์ให้กรดไขมันดีมีโอเมก้า3สูงนะคะ ส่วน flaxseed เนี่ยป้องกันรังไข่เสื่อมทำให้ผนังมดลูกหนาตัวนะคะ ส่วนลูกเดือยเนี่ยมีแคลเซียมสูงแล้วก็ มีโฟลิกสูง แบบนี้นะคะ อะโวคาโดนี่เป็นผลไม้เสริมภาวะเจริญพันธุ์เลยนะคะกรดไขมันดีมีโปรตีนสูง <laughs> จิ้งจกร้องดังไปนะคะ อันนี้ เติมความหวานอมเปรี้ยวของน้ำผึ้งชันโรงแท้นะคะ ตัวนี้นะคะให้ค่า antioxidant จาก กรดฟีนอลิกนะคะที่มาจากธรรมชาติเนี่ยสูงกว่าน้ำผึ้งแท้ทั่วไปเนี่ยนะคะ 5-10 เท่าและที่สำคัญรสชาติมันจะไม่เหมือนน้ำผึ้งทั่วไปมันจะอมเปรี้ยวอมหวานเพราะว่ามันมีโปรไบโอติกตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นตัวช่วย นะคะ สร้างความสมดุลให้กับมดลูกและก็ลำไส้แล้วก็เสริมโปรเจสเตอโรนนะคะที่เป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการฝังตัวของตัวอ่อน เติมลงไป นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ มื้อเช้าของครูก้อยนะคะ แบบนี้เลยก่อนที่จะ ทานไข่ต้มอีก1ฟองนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะทำ มื้อกลางวัน นี่นะคะ น่าทานไหม